ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปฐมวานีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้ในเรื่องของโรคมะเร็งปอดไม่สูบบุหรี่ก็เป็นได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันค่ะว่ามะเร็งปอดคืออะไรนะคะ มะเร็งปอดก็คือโรคที่เซลล์ของเนื้อปอดมีการแบ่งตัวมากผิดปกติอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถควบคุมได้ทำให้เกิดเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์ที่ผิดปกติ ซึ่งจะตรวจพบได้เมื่อมีขนาดใหญ่ มีจำนวนมาก และแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆของร่างกายค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นชนิดของมะเร็งปอดนะคะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ มะเร็งปอดชนิดไม่ใช่เซลล์ขนาดเล็กค่ะ เป็นชนิดที่พบได้บ่อยกว่าชนิดเซลล์ขนาดเล็ก พบได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปอดทั้งหมด แต่แพร่กระจายได้ช้ากว่า มักลุกลามอยู่ในปอดและเนื้อเยื่อข้างเคียงก่อน ต่อจากนั้นจึงลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองที่ขั้วปอดและในช่องอก แล้วจึงแพร่กระจายเข้าสู่กระแสเลือด มะเร็งปอดชนิดนี้นะคะ แบ่งออกได้เป็นสามชนิดย่อย คือ ชนิดที่หนึ่งก็คือสความัสเซลล์ค่ะ เซลล์ชนิดนี้จะพบได้ที่เยื่อบุผิวของหลอดลม โดยพบได้มากทั้งในผู้ชายและผู้สูงอายุ พบได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยค่ะ มีความเกี่ยวข้องอย่างมากกับการสูบบุหรี่ มักมีจุดเริ่มต้นที่ท่อทางเดินหายใจขนาดใหญ่ พบได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปอดทั้งหมดค่ะ ชนิดที่สองนะคะ คือเซลล์ขนาดใหญ่ เซลล์ชนิดนี้จะพบได้ที่ผิวนอกของเนื้อปอด มักจะเป็นที่บริเวณขอบริมๆ แพร่กระจายได้เร็วกว่า และเร็วมาก จนการตรวจวินิจฉัยทำได้ไม่ทันกับการเจริญของโรค เป็นมะเร็งชนิดที่พบได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปอดทั้งหมด ชนิดที่สามก็คืออะดีโน ชนิด ชนิดนี้นะคะ เป็นมะเร็งที่พบได้ที่ต่อมสร้างน้ำเมือกของปอด เป็นมะเร็งชนิดที่พบได้บ่อยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปอดทั้งหมด พบได้บ่อยในผู้หญิงและในผู้ที่ไม่ค่ะ ชนิดมะเร็งชนิดที่สองนะคะ ก็คือมะเร็งปอดชนิดเซลล์ขนาดเล็ก เป็นชนิดที่พบได้น้อยกว่าชนิดแรก พบได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปอดทั้งหมด แต่มีความรุนแรงมากกว่าและแพร่กระจายได้เร็วกว่า เมื่อตรวจพบโรคมักลุกลามและเข้าต่อมน้ำเหลือง และแพร่กระจายเข้าสู่กระแสเลือด แล้วจึงทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว การรักษาแพทย์มักจะไม่ใช้วิธีการผ่าตัด แต่จะรักษาโดยการให้ยาเคมีบำบัดและรังสีรักษาเป็นหลักค่ะ ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปอดนะคะ หนึ่งก็คือบุหรี่ สอง อายุ สาม การได้รับสารพิษและมลพิษในสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ และอันที่สี่ก็คือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งปอดค่ะ ต่อไปนะคะคืออาการของโรคมะเร็งปอดนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือไอเรื้อรัง สอง ไอมีเลือดปน สาม เจ็บบริเวณหน้าอก สี่ มีปัญหาการหายใจ ห้า น้ำหนักลด หก ติดเชื้อในปอดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามีเก้าเคล็ดลับทำอาหารต้านมะเร็งนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือลดคั่วเกลือแกงอาหารหมักดอง สอง ใส่เครื่องเทศเสริมรสชาติ สาม ทำอาหารธัญพืชและเส้นใย สี่ เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ห้า ปรุงอาหารถูกวิธี หก ลดบริโภคเนื้อแดง เจ็ด เลี่ยงไขมัน แปด ทานผลไม้เป็นประจำ เก้า ทานผักหลากสีทุกวันค่ะ ค่ะ เราก็จบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ